สวัสดีครับ มาแนะนำแอป กล้องในมือถือนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ เป็นตัวนี้นะ นี่ตัวเป็นรูปบ้าน ตัวนี้ นี่ครับ นี่ เปิดเข้าไปดู นี่ เห็นไหม จะอยู่นี่
โทรศัพท์ มีสองตัวนะครับกล้อง
มีกล้องสองตัว นี่ใช้อีกตัวหนึ่ง ตัวล่างอีกตัวหนึ่ง ตัวล่างส่องไปหน้าร้าน เนี่ยมีโทรศัพท์สองเครื่อง เดี๋ยวจะให้ดูในกล้องวิดีโอ เนี่ยครับ มีโทรศัพท์อยู่สองเครื่อง เนี่ยพอคนเดินผ่านมันก็จะมีเสียงขึ้น เห็นไหม เห็นไหม นี่ไปโหลดมากันเลย อันนี้กล้องตัวนู้น อันนี้กล้องตัวนี้กล้องตัวนี้ เอาเสียบสายแล้วชาร์จไว้ในบ้านได้เลยครับ ดูนะ นี่ซ้อนกล้อง กล้องซ้อนกล้อง เดี๋ยวให้ดู ดูนี้ พิมพ์ในนี่เลยครับ บอกว่าดาวน์โหลดกล้องวงจรปิด อันนี้ผมใช้2ตัว เข้าดูตัวนี้ เนี่ยมันบันทึกเยอะ ใครโทรมา แป๊บนึงนะครับ ต่อครับ เข้าวิดีโอ นี่ ทำให้ดู นี่กล้อง มันดับอยู่นะ แต่มันใช้งานได้นะ
ไอ้นิวมันนอนบ้านเจ้าของนอนก็ยากนาย
นอนบ้าน
นั่นแหละ
นอนอยู่คนเดียวมันนะ
ก็นอนอยู่หน้าบ้านกับบ้านปู่บ้านย่ามันนะ
ไม่ตอนกลางคืนนะ
เออ
นอนกับปู่กับย่ากินแล้วก็ไปนอนในบ้านคนเดียว
แต่ก็ไม่คิดนะคะว่าสิ่งที่บัวลอยทำเนี่ยค่ะหลังจากนั้น มีการมาเหมือนกับวางยา แล้วก็เรียกชีวิตคนเพื่อจะเอาเงินผลประโยชน์เนี่ยค่ะ
มี 2 กล้องนะครับ อันนี้กล้องฝั่งนู้น ก็โออยู่นะครับ บันทึกได้ครับ อัดเสียงพูดได้ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคนะครับ นี่แอปนี้นะ ใน YouTube เลยว่า ไปพิมพ์ใน Play Store เลย นี่ครับ กล้องวงจรปิด เนี่ยอันแรกเลยนะครับ กดเข้าไปในอันแรกเลยครับ นี่ โหลดมาเลย แล้วก็ติดตั้งตามเข้าไป
ก็เฉพาะที่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ผู้สูงอายุนครพิงค์เชียงใหม่ที่นี่ที่เดียวนะคะบัวลอยทำไว้4
มีโทรศัพท์2 เครื่องนะครับ ใช้ได้โอเคครับผม
คน
นี่แอปตัวนี้นะครับ
แล้ว3 คนก็เสียชีวิต ทางปลัดอำเภอแม่ริมบอกว่าน่าจะมีทำกับสมาคมอื่นๆอีกตัวเลขน่าจะไม่ต่ำกว่า10 ที่
โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แล้ว ที่สงคราม